สำนวนไทยอุ้ยอันนี้พี่ชับชอบมากเนาะถ้าน้องๆสังเกตจากหนังสือเรียนพี่ชับเอาสำนวนไทยเป็นเรื่องแรกเลยนะเล่าเป็น สองสามวันนะไม่จบไม่สิ้นไปดูพร้อมกัน ก่อนจะไปอ่านเรามาดูสำนวนแต่ละข้อก่อนว่าแปลว่าอะไรเนาะพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองแปลว่าพูดไปไม่มีประโยชน์นิ่งเสียดีกว่าอ่ะ พูดไป ไม่มีประโยชน์ นิ่งเสียดีกว่า นะครับอันนี้เล่าแล้วกันอาจจะไม่ต้องจดเนาะคือแปลเป็นไทยก็คือว่า พูดเนี่ยก็ได้เงินประมาณสองไพ แต่ถ้านิ่งๆ ไม่พูดอะไรอาจจะดีกว่าอาจจะได้ทองคำเนี่ย ถึงหนึ่งตำลึงนะมันมาจากเรื่องราวของเจ้าขุนกับ นายบ่าวในอดีตว่า เจ้านายหรือว่าขุนเมืองต่างๆหรือว่าคนที่เป็นเจ้านายเราเนี่ยจะมอบของรางวัลให้กับลูกน้องหรือไพร่บริวารเนี่ยตามความพึงพอใจ ดังนั้น ถ้าหล่อนเนี่ยพูดเยอะแล้วถ้าพูดอะไรออกมาไม่ถูกใจอ่ะ ได้เงินสองเบี้ยเองนะสองไพสองไพเบี้ยแปลว่าเงินได้เงินสองไพแต่ถ้าไม่พูดอยู่นิ่งๆ เสมอตัวได้ทองคำถึงหนึ่งตำลึงเนี่ยมันมีที่มาแบบนี้เลยเอามาใช้กับพฤติกรรมของคนก็คือถ้าทำมันแล้วมีประโยชน์ นิ่งๆดีกว่าไม่ต้องพูดเลยเยอะโอเคไหมนี่คือข้อหนึ่ง ต่อข้อสองว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองคือตำหนิผู้อื่น ตำหนิผู้อื่น เรื่องใด ตนกลับทำเสียเอง อันนี้มาจากตอนไหนมาจากที่มาคือเราเรียนตอนม สี่ อีเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงนะฮะก็คืออีเหนาก็คือมีพฤติกรรมบางอย่างเนาะที่ไปว่าคนอื่นว่าทำไม่ดีแต่ตัวเองเนี่ยก็ทำตามเนาะก็คือการสู้รบกันระหว่างอีเหนากับวิหยาสกรรมในศึกกะหมังกุหนิงที่เป็นการแย่งตัวนางบุษบา อันนี้ยังไม่เล่าเนาะถ้าเล่าเดี๋ยว ห้าชั่วโมงไม่จบนะฮะประมาณนี้นะอ่ะถัดมาอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แปลว่าอะไรแปลว่า รู้เท่าทันคำพูดที่พูดออกมา รู้เท่าทันคำพูด ที่พูดออกมา เช่น เรากำลังจะพูดปุ๊บเพื่อนบอกว่าไม่ต้องพูดอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วว่าแกต้องโกหกแน่ๆเลยเนี่ยคือรู้ทันแอะไม่ต้องอ้างรู้แล้วว่าจะเบี้ยวนัดไม่มาหรอกคืนนี้อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วไม่ต้องพูดนี่แหละคือความหมายแบบนี้ถัดมาปากปลาใสน้ำใจเชิดคอแปลว่าอะไรปากปลาใสก็คือพูดจาอ่อนหวาน พูดจาอ่อนหวานแต่ในใจ คิดร้าย อืมสุดท้าย ละเลงขนมเบื้องด้วยปาก ละเลงขนมเบื้องด้วยปากก็คือดีแต่พูดแต่ทำไม่ได้ ดีแต่พูดแต่ทำไม่ได้มันดีแต่ปากอะ อันนี้เป็นสำนวนที่มามาจากการทำขนมเบื้องเลยคืองี้ ที่มามาจากการทำขนมเบื้องโบราณเขาบอกว่าในอดีตเนี่ยคนทำขนมเบื้องเนี่ยมันทำยากมากเพราะมันไม่ง่ายเลยมันต้องใช้วิธีการ ละเลงแป้งบนกระทะอาศัยความเชี่ยวชาญความชาญให้เป็นแผ่นเขาเลยบอกว่าคนที่ทำขนมเบื้องเนี่ยต้องเป็นคนเก๋คนปังคนเชี่ยวชาญระดับหนึ่งเอามาเปรียบเทียบกับคนว่า แกอย่ามาพูดเลยว่าแกละเลงแป้งบนกระทะได้อย่าพูดเลยทำให้ดูหน่อยเถอะ อย่าดีแต่พูดไงไม่ใช่แบบแต่ทำไม่ได้ทำนะ อืมดีแต่ปาก อ่ะเด็กชายนครินทร์บอกกับครอบครัวว่าช่วงปิดเทอมจะเรียนว่ายน้ำและเรียนดนตรีเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์แต่สุดท้ายก็เล่นเกมตลอดปิดเทอมไม่ได้ทำตามที่พูด กรีดตอบข้อห้าจบเวอร์ จะบอกว่าห้าข้อนี้มีในชีตหมดเลย นะเกรงไม่ไหวนะเกรงจนถูกหมดเลยนะหนูกลับไปเรียนรู้อีกรอบนึงในสำนวนไทยพี่ชาร์ปมีมากกว่ายี่สิบหมวดกว่าร้อยสำนวนให้เรียนรู้กันในคอร์สนี้กลับไปดูในคอร์ส Up Score ของเราได้เลยนะอ่ะจบตอบข้อห้าต่อไปดูข้อเก้ากันครับ